ผงข้าวผัดสูตรนี้แตกต่างจากสูตรทั่วไปตรงที่เรามีส่วนผสมลับที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ นั่นก็คือผงหัวหอมนั่นเองค่ะ ที่จะช่วยให้กลิ่นหอมมากขึ้น กลมกล่อมมากขึ้น ช้อนเดียวอร่อยเท่ากันทุกจาน รสชาติจากภัตตาคารไปจนถึงโรงแรม ห้า ดาว ก็อร่อยนัวได้โดยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยละค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ วัตถุดิบหลักๆที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีผงปรุงรสรสหมู น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสี พริกไทยป่น ผงหอมหัวใหญ่ ผงกระเทียม เกลือสมุทร อันนี้จะเป็น option เสริมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ผงชูรสครับ ส่วนวัตถุดิบที่เหลือนะครับ ก็จะมีข้าวสวยหุงสุกครับ แครอท แล้วก็เนื้อปูนะครับ ทีนี้เรามาลงมือทำกันได้เลยนะครับ เรามาผสมผงผัดข้าวกันเลยนะครับ เราจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ ลงในอ่างผสมได้เลยครับ เราจะเริ่มต้นด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับผงปรุงรสรสหมู ผงกระเทียม พริกไทยป่น ผงหอมหัวใหญ่ เกลือสมุทร แล้วก็ผงชูรสครับ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะนำไปปั่นอีกรอบนึงครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับ เราก็สามารถนำผงผัดข้าวตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะนำผงผัดข้าวนะครับ มาเทใส่เครื่องปั่นอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็จะปั่นผงผัดข้าวของเราให้ละเอียดได้เลยนะครับ พอเราปั่นผงผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปใส่ภาชนะที่มีฝาปิด แล้วก็ใส่ซิลิก้าเจลลงไปในนั้นด้วยก็ได้นะครับ ที่เราทำอย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นการช่วยยืดอายุให้ผงผัดข้าวของเราอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครทำร้านอาหารนะครับ แนะนำว่าให้ทำตามที่เราบอก รับรองได้เลยว่าเราจะไม่ต้องคอยมาเสียเวลาคอยตวงเครื่องปรุงอีกทีนึงนะครับ
Okay.
เพราะฉะนั้นทำทีนึงก็ทำทีละเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะเทใส่ถ้วยให้ดูนะครับ ว่าผงผัดข้าวที่เราปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมได้ของขวัญจากเชฟขวัญนะครับ นั่นก็คือกระทะในโต๊ะของเชฟขวัญนะครับ ซึ่งในเซ็ตนะครับก็จะมีกระทะครับ นี่ใบใหญ่มาก น้ำหนักกำลังดีเลยครับ จุดเด่นของกระทะเชฟขวัญนะครับ นั่นก็คือสามารถใช้กับตะหลิวเหล็กแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีรอยครับ จะไม่เหมือนกับกระทะเทฟลอนนะครับ ที่จะต้องคอยระวังเรื่องรอยขูดขีดครับ มาพร้อมกับฝาครับ ประมาณนี้เลย
แต่ว่าจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นกระทะรุ่นที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อตอนนี้เขามีกระทะรุ่นที่สองมาแล้วนะ มีสองขนาดด้วยกันค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะว่าตากล้องเนี่ยชอบไซส์เล็กมากๆเลยนะคะ มันจะมีไซส์เล็กที่เหมาะกับคุณผู้หญิงนะ เบาสบาย เหมาะกับคนที่ที่บ้านอยู่แค่หนึ่งหรือสองคนนะคะ ทำกับข้าวได้ทุกชนิดเลยละค่ะ ใช้งานง่าย ไม่ต้องคอยเผาแล้วก็ไปเคลือบน้ำมันเหมือนพวกกระทะเหล็กเผาด้วยนะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้ครั้งแรกนะครับ เราจะต้องล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็มาเคลือบน้ำมันอีกนิดหน่อย แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ
ทำแค่ครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องทำทุกครั้งเหมือนกับพวกกระทะเหล็กเผานะ โอเค งั้นก่อนที่เราจะไปผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเตรียมกระทะสำหรับการใช้งานครั้งแรกกันก่อนเลยค่ะ
กระทะตัวนี้นะครับ ผมเอาไปล้างน้ำเปล่าแล้วนะครับ แล้วทีนี้เรามาเผาด้วยไฟอ่อนกันครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับ กลิ้งให้ทั่วกระทะเลยครับ พอเราชโลมน้ำมันทั่วกระทะแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งไฟไว้เฉยๆเลยครับ รอให้มีควันขึ้นแค่นั้นพอนะครับ กระทะอันนี้ดีมากเลยนะครับ แค่วางแป๊บเดียวเนี่ยควันก็ขึ้นแล้วนะครับ พอเริ่มมีควันอย่างนี้นะครับ เราปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็รอให้เย็นตัวลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปล้างน้ำอีกรอบนึง แล้วก็นำมาใช้งานได้เลยครับ
โอ้ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเนี่ย
ครับผม
วันนี้เนี่ยลงทุนออกมาถ่ายทำข้างนอกเลยนะคะ เนื่องจากว่าการผัดข้าวผัดเนี่ยมันจะต้องใช้ไฟที่แรงนะคะ จะต้องเป็นใช้หัวแก๊สแบบไฟฟู่นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า
เตาหัวฟู่
ที่พ่อค้าแม่ค้ามักจะใช้กันนะ
และที่สำคัญนะครับ ข้าววันนี้ที่เราใช้ผัดนะครับ เราจะหุงให้แข็งกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ กระจายน้ำมันให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่ข้าวลงไปครับ ตามด้วยผงผัดข้าวของเรานะครับ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าผมใช้ตะหลิวเหล็กเนี่ย แต่ว่ากระทะก็ไม่เป็นรอยเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่แครอทนะครับ ซึ่งแครอทตัวนี้เรานำไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วนะครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ เนื้อปู แล้วเราก็จะมาตกแต่งด้วยแตงกวานะครับ มะนาว แล้วก็ต้นหอมนะครับ พร้อมกับโรยต้นหอมอีกนิดนึงครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมนำไปเสิร์ฟได้เลยครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะครับ ว่าไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไงครับ อือหือ เนื้อปูเน้นๆ มาหม่ำพร้อมกันครับ อือหอม อืม มันกลมกล่อมกำลังดีเลยครับ รสชาติมันนวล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 เหมือนกับข้าวผัดตามโรงแรมห้าดาวเลยครับ
อุ๊ยเดี๋ยวต้องชิมมั่งแล้วแหละ มาค่ะ ให้ตากล้องชิมมั่ง มาหม่ำแล้วนะ หนึ่งสองสามอืม จริง ใช่เนี่ยมันคือข้าวผัดตามโรงแรมจริงๆ รสชาตินี้เลย เป๊ะมาก แล้วที่สำคัญนะ พอเราใช้กระทะอันเนี้ย มันจะหอมกลิ่นไหม้ของกระทะ แต่ไม่ใช่ไหม้แบบเหม็นนะ
ไม่แบบหอมอร่อยอ่ะ
หอม ใช่ ไหม้แบบหอมอร่อยเลยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็เลยจะได้เคล็ดลับไปสองอย่างเลยนะ ก็คือเคล็ดลับการทำผงข้าวผัดนะคะ ที่ผัดยังไงให้อร่อยเท่ากันทุกจานเลย
เท่ากันทุกจานเลย
ใช่เลยนะคะ แล้วก็ได้เคล็ดลับสำหรับคู่ครัว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้กระทะดีๆ ก็ลองไปสั่งกระทะเชฟขวัญได้นะ ข้าวผัดไม่ติดกระทะ แล้วก็ร่อนสบายใช้ง่ายมากเลยค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สสเต็กห้องแถว คอร์สลอดช่องสายรุ้ง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สแซนด์วิชย่าง สามสิบ ไส้ คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดค่ะ ที่จะมีทั้งชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งชาแบบใส่ขวด ชาแบบประหยัดต้นทุน ที่สามารถเอาไปทำขายแล้วเก็บไว้ได้นาน ไม่บูดเสียง่ายค่ะ ซึ่งแต่ละสูตรจะไม่ซ้ำกับที่เคยสอนไว้ใน YouTube นะคะไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจเชฟแว่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ